ถ้ารู้ว่าชื่อ ID รับเงินของคุณไม่ตรงนะคะ หรือว่าเราเนี่ยไปซื้อเพจจากคนอื่นมา ที่เขาตั้งค่าไว้แล้วเนี่ย แล้วเราเอามาเปลี่ยนเป็นบัญชีรับเงินของเราเนี่ย เราจะโดนขอเอกสารนะคะ โดยประมาณ 90% แล้วโดนขอแน่นอนนะคะ สิ่งที่หลายๆคนเนี่ยยังไม่เข้าใจเนี่ยนะคะ หลังจากที่เราโดนขอเอกสารไปแล้ว แล้วเราก็ส่งเอกสารของเราไป ซึ่งไม่ใช่ของเจ้าของเดิมเนี่ย ยังไงเอกสารเนี่ยมันก็ตรวจไม่ผ่านนะคะ แล้วคุณก็จะโดนระงับ ID ต่อในภายหลัง ซึ่งหลายๆคนเนี่ยพอโดนระงับ ID แล้วเนี่ยก็อยากที่จะย้าย ID นะคะ ซึ่งเปลี่ยนเป็นชื่อตัวเองอะไรอย่างเงี้ย แต่มันไม่ทันแล้วนะคะแอดมินบอกได้เลย ว่าถ้าใครโดนขอเอกสารอยู่ระหว่างขอเอกสาร นะคะ หรือ ID โดนระงับการชำระเงินเนี่ยนะคะ จะไม่สามารถย้ายแหล่งรายได้หรือเปลี่ยน ID ใหม่ได้นะคะ สำหรับ ใครนะคะที่ไปซื้อเพจมานะคะ หรือ ตั้งชื่อ ID ผิดเป็นชื่อ ID ภาษาไทย หรือเป็นชื่อที่เรากรอกมั่วหรืออะไรก็ตามนะคะ แล้วอยากจะเปลี่ยนเนี่ยนะคะ ระหว่างที่เรายังไม่ได้โดนขอเอกสารเนี่ย เราสามารถทำเรื่องนะคะ ย้ายแหล่งรายได้ไป ID ใหม่ที่ชื่อถูกต้องได้ จากการสร้าง ID ใหม่นะคะ หรือ ID ที่มีอยู่เดิมที่เรากรอกถูกต้องก็ย้ายได้สำหรับใครที่จะย้ายนะคะแอดมินก็รับย้าย ซึ่งแอดมินรับย้ายเนี่ยกรณีที่คุณไม่ได้โดนขอเอกสารนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าใครอยากที่จะย้ายด้วยตัวเองนะคะแอดมินก็มีคอร์สสอนนะคะ ราคาที่แอดมินย้ายกับราคาคอร์สสอนก็จะต่างกันนะคะ คอร์สสอนก็จะถูกกว่านะสำหรับใครนะคะที่ จะสร้างรายได้กับ Facebook เนี่ยแอดมินบอกไว้เลยถ้าเราไม่อยากมีปัญหาทีหลังเนี่ยเราควรดูคลิปวิดีโอนะคะ ที่แอดมินเนี่ยสอนตั้งค่าเครื่องมือต่างๆเอาไว้ใน YouTube ดูให้เข้าใจซะก่อนว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันต้องกรอกยังไง แล้วก็กรุณาดูคลิปที่อัปเดตล่าสุดของปี 2025 นะคะ เพราะว่าแต่ละปีหรือแต่ละฟีเจอร์เนี่ยมันปรับให้ไม่เหมือนกัน ถ้าตอนแรกสุดตอนปี 2018 2019 เลยเนี่ย เราสามารถกรอกเป็นภาษาไทยได้นะคะ แต่ว่าหลังจากที่ ธนาคารตียอดเงินกลับเนี่ย ทุกอย่างเนี่ยเราต้องกรอกเป็นภาษาอังกฤษนะคะ ชื่อ ID เป็นไทยได้นะคะ แต่พอต่อมาเนี่ยพอโดนขอเอกสารแล้วเนี่ยชื่อ ID ควรจะเป็นภาษาอังกฤษ เพราะว่าเอกสารที่ยืนยันนะคะเขาจะดูฉบับภาษาอังกฤษอย่างเดียวไม่ว่าจะเป็น statement นะคะหรือบัตรประชาชน เพราะบางคนเนี่ยส่งเอกสารถูกต้องทุกอย่างตรงนะคะ แต่ว่าระบบ AI ตรวจให้ผิดนี่ก็ต้องคุยกันยาวนะคะ ดังนั้นถ้าใครมีแนวโน้มนะคะที่จะโดนเสี่ยงขอเอกสารยืนยันตัวตน เนื่องจากชื่อรับเงินไม่ตรงกับบัญชีธนาคารนะคะ รีบย้ายซะนะ ก่อนที่คุณจะโดนขอเอกสาร นะคะ พวกที่ซื้อขายเพจเนี่ยนะคะจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องมีความรู้ในการย้ายแหล่งรายได้นะคะเป็น ID ชื่อที่รับเงินที่ตรงกับเจ้าตัวนะสำหรับคลิปนี้นะคะแอดมินก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ ถ้าเกิดว่าใครอยากที่จะย้ายแหล่งรายได้ หรืออยากจะลงคอร์สเรียนย้ายแหล่งรายได้ด้วยตัวเองนะคะ ก็สามารถที่จะทักมาหาแอดมินได้